สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เจฟเลยก็อยู่ใต้ท้องทะเลนะครับทุกคน แล้วก็จะมาเอาชีวิตรอดจากเจ้า Shin Sonic Sea Eater ด้วยนะครับทุกคนอ่า นี่คือฐานทัพของพี่เจฟลีเองนะครับ เอ้ยอะไรปะเนี่ยสวัสดีครับหัวหน้ามีอะไรผมรับใช้บ้างครับ โอ้โห นี่คือลูกน้องของพี่เจฟลีเหรอเนี่ยโอเค พวกแกเฝ้าอยู่นี่แหละ อย่าให้ไอ้เจ้า Shin Sonic Sea Eater มาโจมตีได้นะเพื่อน ได้เลยครับหัวหน้าเดี๋ยวผมจะดูแลที่นี่ให้เป็นอย่างดีเลยอ๋อ มาครับ แต่ว่าเราจะต้องไปล่าอาหารนะครับ ผมขอไปด้วยหน่อยได้ไหมครับหัวหน้า ไม่ต้องแกเฝ้านี่แหละ อืม ผมขอไปด้วยนะหัวหน้านะครับน้อยๆผมไปด้วยเหอะอ่า แกไม่มีปืนเพื่อน โอเคครับ มา นี่คือที่จริงตรงนี้เราก็สามารถกระโดดลงไปได้เลยนะครับทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีตรงนี้ครับทางออกของเรา อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยหัวหน้าผมหิวอะครับ หัวหน้ารีบๆไปล่าสัตว์มาให้พวกผมกินหน่อยได้ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอไปตามล่าสัตว์ใต้น้ำดีกว่าครับทุกคน ว่าแต่เราจะเจอกับเจ้า Shin Sonic Sea Eater หรือไม่ครับ ต้องมารอลุ้นกัน ถ้าฉันเจอแล้วก็พวกแกรีบมาช่วยฉันเลยนะ ได้เลยครับหัวหน้าอ่ามาครับ เราจะเตรียมอาวุธลงไปแล้วครับทุกคน เราจะเอาปืนนี้แล้วกันอ่ะปืนฉมวกครับทุกคน ในการตามล่าสัตว์ใต้น้ำนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นอาหารครับทุกคน เราจะต้องเข้าไปในนี้ครับทุกคน โอเค นี่คือทางออกของเราเองครับทุกคนฮึบอ่า เปิดปิดใช่ไหมปิดประตูชึบจากนั้นก็ดูดน้ำเข้ามาบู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 ตอนนี้พี่เจฟลีคออยู่ในน้ำเรียบร้อยครับ ประตูเปิดแล้วโอเค เราไปกันได้ครับ ไปกัน อ่า งั้นเราขอดูใต้ๆนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่เจฟลีขอสำรวจใต้ฐานทัพของเราหน่อยสิว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่สามารถกินได้ เออ ไม่มีเลยนะครับ มีแต่ปะการังเพียบเลย โอ้โห ตรงนี้มีแต่ปะการังครับ ว่ายขึ้นมาก่อนว่ายขึ้นมาก่อน อ่า เราเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไม่มีปลาสักตัวเลยเหรอเนี่ย ขอมองด้านบนหน่อย ด้านบนก็ไม่มีครับ แต่ว่ามีไอ้เจ้าเนี่ยสาหร่ายครับทุกคนทำไมมันยาวขนาดนี้วะเนี่ย สาหร่าย โอ้ยโคตรยาวเลย เออ นี่คือด้านบนของเรานะครับ โอ้ยมีสาหร่ายเกิดตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวขอส่องหน่อยมีอะไร เอ๊ะอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นปะการังครับทุกคนโถ่เอ้ยยังไม่ใช่ของกิน แล้วของกินเราจะเจอไหมเนี่ยเอาว่ายตามหาของกินกันต่อครับ เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ยของกินของกิน เราต้องการสัตว์ทะเลเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปเจออะไรบางอย่างครับทุกคน เฮ้ย ฉลาม ฉลาม โอเค เราต้องจัดการเจ้าฉลามครับทุกคนไม่งั้นมันจะมาบุกเราแน่เลย โอเค ขอยิงหน่อย อืมยิงโดนไหม โดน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  โอ้เรียบร้อยครับ โอเค มีเจ้าฉลาม เอ้ย ฉลาม สองสามตัวเลยนะครับ โอ้ย เพียบเลยนะครับ แต่ว่าเราเรายิงไปนัดเดียวคือโดนหมดเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดครับ นี่นี่นี่อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้ ยิงนี่แน่อึ๊บ เฮ้ย มัน มันไม่ใช่ฉลามธรรมดา มันคือเจ้าฉลามซูโคซิส ใครมันปลุกฉันวะเนี่ยฮ่ามีคนกำลังซุ่มโจมตีฉันสินะ เอ้ยทุกคน พี่จะไปเจอเจ้าฉลามซูโคซิสครับทุกคน เอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวมัน ตอนนี้มันยังไม่เจอพี่เจฟลีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอซุ่มโจมตีหน่อยแล้วกัน มันยิง โอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันยิงฉันอยู่ไหนเออออกไปจากนี้นี่นะโดนไหม ไม่โดนครับ นี่นะโดนอุ้ยแต่ว่ายิงไม่เข้าครับทุกคน อุ้ยสวยแล้วนะครับ ตอนนี้ เรายิงมันไม่เข้าเลยนะครับทุกคน เอ๊ะลูกน้องมาช่วยฉันหน่อยสิเอ้ยลืมไปว่าเราไม่สามารถสื่อสารใต้น้ำได้นะครับทุกคน โอ้ยแล้วพี่เจฟลีจะต้องโจมตีด้วยตนเองครับทุกคน เอา อาร์ พี จี กินแล้วกันยิงได้ไหมใต้น้ำ อาร์ พี จี อ่าทดสอบหน่อยสิใต้น้ำยิงได้ไหมเอ่ย สาม สอง หนึ่งไปเอ้ยยิงไม่ออกโอ้โหสวยแล้วครับ โอ้ยงั้นจะต้องใช้ปืนที่แรงมากๆโอเค ปืนไหนเอาปืนไหนเอ่ยอันนี้ โอเคครับมาเราต้องใช้ปืนนี้ในการจัดการมันครับกับเจ้า ฉลามนี่นะเออโดนอยู่โดนอยู่เอ๊ะตอนนี้มันยังไม่เจอพี่เจฟลีครับทุกคน เอ๊ะลองเข้าไปใกล้ๆหน่อยสิครับทุกคนเอ๊ะหรือว่าหรือว่าทางมันบอดครับทุกคนเอ๊ะมันไม่วิ่งเลยครับ ฉันเห็นแกอยู่แต่ว่าฉันวิ่งไปไม่ได้เอ้ยอย่าไปใกล้มันเยอะครับเดี๋ยวมันจะกินพี่เจฟลีขอจัดการเลยกันนี่ยิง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 นี่ เฮ้ยเรียบร้อยครับเอ๊ะตรงนี้ก็มีฉลามครับเดี๋ยวฉลามในตัวนี้ยังไม่ตายครับขอยิงเลยแล้วกันนี่แน่ อ่าเรียบร้อยครับโอ้เจ้าฉลามเออเอาเป็นอาหารได้ไหมเนี่ย แต่ฉลามหนึ่งตัวครับทุกคนเฮ้ยนี่เลยนะครับเป็นซากศพของมันอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเป็นอาหารได้ไหม มันจะย่อยสลายไหมเนี่ย ฮึบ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 อ่าอ่ะเอาไปเพื่อนเอาไปกินลูกน้อง เฮ้ยลูกพี่ได้อาหารแล้วเหรอครับลูกพี่เฮ้ยผมหิวอยู่พอดีเลยเฮ้ยลูกพี่เรามาแล้วพวกเราเรารอดตายแล้วเราได้กินอาหารอ่ะนี่ครับอาหารของพวกแกอ่ะกินได้เลยนี่ฉลามฉลามไม่อะลูกพี่มันมันมันดิบอยู่ครับมันกินดิบไม่ได้เอ้ยหาไม่ได้แค่นี้โอเค เดี๋ยวฉันจะไปตามล่าต่อนะเฝ้าอยู่นี่ไว้เลยได้เลยครับเดี๋ยวผมจะกินฉลามรอแล้วกันนะครับเอ้ยแต่ว่ากินสุกด้วยนะเนี่ยกินดิบไม่ได้เจ้าฉลามเนี่ยได้เลยครับลูกพี่เราไปตามหาอาหารกันต่อครับทุกคนแต่ว่าเราต้องระวังตัวให้ดีนะครับถ้าเจ้า Shin Sonic Sea Eater โผล่มาแล้วก็พี่เจฟลีจะต้องรีบกลับมาฐานทัพให้เร็วที่สุดนะครับไม่งั้นเราน่าจะโดนมันกินแน่เลยนะครับทุกคนโอเคอ่ารอบนี้พี่เจฟลีขอว่ายน้ำมาด้วยตัวเองแล้วกันนะครับอ่าขอลงมาข้างล่างนะครับน่าจะลงมาลึกกว่าเดิมนะครับทุกคน โอเคฮึบฮึบฮึบมีอะไรไหมเอ่ยตรงนี้ยังไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเลยครับก็ส่องกล้องหน่อยมองไม่เห็นครับเอ้ยเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วอะไรพวกเนี้ยเฮ้ยโอ้ยตัวใหญ่มากๆเลยอะไรเอ่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ทะเลครับทุกคนโอเค เป็นปลาทะเลครับพี่เจบีขอจัดการเลยแล้วกันนะครับอืมโดนไหม เฮ้ยโดนครับแต่ว่ายิงไม่เข้าเลยนะครับนี่แน่ อุ้ยยิงไม่เข้าครับทุกคน เฮ้ขอเปลี่ยนปืนหน่อยได้ไหมอ่ะ โอเคเอาปืนรัวๆนี้แหละ ยิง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 อ่านี่นี่นี่โอ้โหปลาอะไรปะเนี่ยยิงไม่เข้าเลยอ่ะขอเปลี่ยนปืนหน่อยแล้วกันโอเค ยิง โอ้ยทุกคนยิงไม่เข้าเลยครับทุกคนโอ้โหสงสัยต้องเปลี่ยนปืนระเบิดแล้วครับทุกคนเอาปืนไหนก็ได้ที่มันแรงๆนะครับทุกคนปืนระเบิดของเราอยู่ไหนเอ่ยอ่ะเอาปืนนกแก้วของเรายิงใต้น้ำได้ไหมเนี่ยไปไปไหนอะเอ้ยยิงไปไม่ได้โอ้ยปืนนกแก้วของเราโอ้ยโอ้ยมันยิงไม่ได้ครับอุ้ยอ้าวระเบิดบนอากาศเฉยเลยอ่ะนี่นี่เนี่ยนี่ยิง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  เออเออเออยิงไม่เข้าครับทุกคนโอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย ตัวใหญ่มาก โอ้โหยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าเลยครับโอ้ยตัวโคตรใหญ่ โอ้โหยิงก็ไม่เข้า บ้าไปแล้วปลาตัวอะไรวะเนี่ยใหญ่มากอืม sniper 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 นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นิดนึงอืมโอ้โหทุกคน ตัวโคตรใหญ่ครับนี่นี่แน่โอ้ยลูกพี่ช่วยฉันด้วยฉันจะให้ลูกพี่ฉันมากินแกนี่แน่ยิงยิงเรียบร้อยโอ้ยได้เนื้อด้วยครับทุกคนโอ้ยเนื้อชิ้นใหญ่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้มีตัวเดียวครับทุกคนเพียบเลย นู่นครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเนื้อของเราเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันอ่านี่เนื้อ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 ไปไหนแล้วเนี่ยเอ้าหยิบไม่ได้อีกเหรออ่านี่ไงฮึบ โอเคครับเราไปกันต่อเจออีกแล้วครับทุกคนอุ้ยรอบนี้คือตัวไม่ค่อยใหญ่เท่ากับตัวเมื่อกี้เลยอาวุธของเราอยู่ไหนเอ่ยโอเค ขอเป็นฉมวกหน่อยแล้วกันนะครับเอ้ยมีตัวเล็กด้วยครับอุ้ยนี่ไง ยิง โอเค ยิงโอเค โดนไหมโดนครับอุ้ยได้เนื้อ ไอ้คืออะไรวะเนี่ยไอตัวนี้คือเหมือนกับหอยทากเลยนะครับนี่นะโดนโอ้ทีเดียวเลยนะครับ ส่วนไอตัวนี้โอ้ยน่ากลัวมากเลยครับโอ้ยดูมันน่าจะดุนี่นะยิงอุ้ยยิงไม่เข้าอีกแล้วครับทุกคน เอ๊ะรู้สึกว่ายิงมันไม่เข้าอีกแล้วครับ มีอะไรด้านหลังเราไหมเนี่ยลืมมองดูนะครับโอเคครับเฮ้ยมีอะไรตรงนี้เรือร้างด้วยนะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับทุกคนฮ่า เฮ้ยมันขู่เราไม่แน่ โดนไหมโดนไหมโดนไม่โดนไม่โดนเอ๊ะไม่ไม่โดนด้วย โอเคอุ้ยไอตัวนี้จัดการยากครับ เออถ้าเราใช้นี้นะตีมัน มาขอลองว่ายไปใกล้ๆหน่อยแล้วกันเฮ้ยไม่ใช่มีตัวเดียวครับนี่เพียบเลยนะครับทุกคน เฮ้ยเพียบเลยนะครับ มันจะกัดเราไหมเนี่ย มาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยมันจะกัดเราเฮ้ยฮ่าฉันเหี่ยวอ่าเจ้ามนุษย์แกมาบุกถึงที่ฉัน ได้เลยเดี๋ยวแกโดนฉันเอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้ยมีตัวนี้ด้วยครับเฮ้ยเฮ้ยมันจะว่ายมาแล้วครับเฮ้ยดุมากเลยครับเดี๋ยวขอจัดการตัวเล็กก่อนแล้วกันไอ้พวกตัวเล็กน่าจะเอ้ยแมงป่องเนี่ยอืมอุ้ยยังไม่ตายทีเดียว อีกทีเดียวเรียบร้อยได้มาเป็นเนื้อครับโอ้ยไอ้ตัวนี้มันจะบินมาหาพี่เจฟลีแล้วครับมันจะลอยมาละ เฮ้ยมีแมงกะพรุนไฟฟ้าด้วยนะครับโอ้ยตัวนี้ได้กินไม่ได้แน่เลยอะ ขอเก็บก่อนละกันเฮ้ยมีปิงทะเลด้วยเอ้ยน่ากลัวจังเลยตะขาบปะเนี่ย นี่นายยิงไม่โดนเอ้ยมันมาแล้วครับทุกคนมันว่ายมาแล้วมันว่ายมาแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไม่ว่ายมาแล้ว เอ๊ะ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 อืมอืมนี่เนี่ยโอ้ยิงไม่เข้าครับยิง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  ยิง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 เอ้ยยิงมันไม่เข้าเลยโอ้โหดเกินระเบิดเราปาระเบิดได้ไหมปาระเบิดได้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  ไม่ระเบิดอีกไม่ระเบิดอีกไม่เนี่ยเป็นไงปาระเบิด ตูมโอ้โหไม่เป็นไรเลยนะครับ เอ๊ะ เอาเปลี่ยนปืนก่อนแล้วกันเอาเปลี่ยนปืนสั้นหน่อยขอเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนเล็กๆเนี่ยโอ้ยิงไม่ได้ครับใต้น้ำ อ่ะขอปืนรัวแล้วกันอืม อืมเอ้ยมาแล้วเอ้ยทุกคนว่ายมาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยลูกปืนหมดลูกปืนหมดเฮ้ยลูกปืนหมดลูกปืนหมด เฮ้ยทุกคนมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยว่ายหนีด่วนเลยเฮ้ยหรือว่าลองสู้กับมันดูครับมามานี่มาดิมาดิ มาดินี่แน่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 เอ้ยเอ้ยสู้สู้นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เอ้ยโดนไหมเอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนโอ้ยช่วยด้วยจะโดนพิษของมันเฮ้ยเฮ้ยโหดจังวะเนี่ยเอ้ยทุกคนเดี๋ยวโดนพิษของมันปืนของอยู่ไหนเออนี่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  โอเคอืมนี่แน่ยิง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 โอเค แล้วก็ตรงนี้นี่แน่โอเค โอ้โหกว่าจะจัดการมันได้ครับเดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะนี่ก็ใช่เหมือนกันครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆพวกแมงดาทะเลครับอืมได้มาเป็นเนื้อ โอเคหมดหรือยังเอ่ย ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอเคเราน่าจะได้อาหารเยอะเลยนะครับตอนนี้โอ้โหยิ่งมาลึกนะครับก็ยิ่งน่ากลัวนะครับทุกคนนะตอนนี้ เราจะต้องว่ายกลับไปหาลูกน้องของเราก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าฐานทัพของเราเฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วเนี่ยไปกันครับเอ้ยเจอแล้วเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีเอลแกมาจาด้วยนะครับทุกคนโอ้ยไม่เฮ้ย มีเอลแกมาจาด้วยนะครับตอนนี้มันมาบุกฐานทัพของพี่เจฟดีแล้วนะครับทุกคนเอลแกมาจาเอ๊ะเฮ้ยลูกน้องล่ะโอ้ยมันมาตรงนี้เลยเหรอเนี่ย แฮ่แฮ่แฮ่ลงมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะกินลูกน้องของแกว้าวฉันเจอแกแล้วเอ้ยทุกคน มันอยู่ตรงนี้เลยโอ้ยเฮ้ยไหว้ก่อนไหว้ก่อนเอ๊ะตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันสนใจพี่เจฟลีหรือเปล่า มันน่าจะสนใจลูกน้องของพี่เจฟลีมากกว่านะครับทุกคนโอเค จังหวะนี้แหละครับทุกคนขอจัดการเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่ไปไงเรียบร้อยโอ้โห นี่คือเจ้าเอลแกมาจาครับทุกคน มันจะมากินลูกน้องของพี่เจฟลีอุ้ยไปไกลๆเลยไปไปไปนี่แน่นี่แน่ อ่า ตอนนี้นะครับเอลแกมาจามันเริ่มบุกมาถึงฐานทัพของเราแล้วนะครับทุกคนแสดงว่า เออเออแสดงว่า หัวหน้ามันน่าจะมาตามหาลูกน้องมันแน่เลยหัวหน้าเขาเป็นยังไงบ้างเฮ้ยผมเกือบโดนไอ้เจ้าเอลแกมาจามากินผมไปแล้วนะครับหัวหน้าโอ้ยทำไมแกไม่จัดการเนี่ยผมไม่มีปืนครับตอนนี้ลูกปืนของเราหมดทุกอย่างเลยเออเออแล้วฉลามยังอยู่เหมือนเดิมครับทุกคนโอ้โหเริ่มสวยแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราต้องเตรียมเตรียมอาวุธให้ดีนะเพื่อนตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะมาแล้วได้เลยครับหัวหน้า เราจะต้องไปเก็บอาหารที่เราจัดการไว้เมื่อกี้ครับทุกคนโอเคเราเดี๋ยวพี่เจฟลีขอไปเก็บอาหารก่อนแล้วกันแต่ว่าซากศพอยู่ไหนโอ้นี่คือเจ้าเอลแกมาจาอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่แน่ยิงก่อนเฮ้ยเออโอเคน่ากลัวมากๆครับโอเค ไปกันต่อครับเมื่อกี้เรามาจากทางไหนเอ่ย น่าจะทางนี้นะครับทุกคนอ่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเสียงอะไรเอ่ย พี่เจฟลีได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะตอนนี้ เอ๊ะ เฮ้ย เสียงน่ากลัวมากครับทุกคน เสียงอะไรไม่รู้ว่าทุกคนตอนนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าเสียงอะไร ว่าแต่อาหารที่เราเมื่อกี้จัดการอยู่ตรงไหนเอ่ย มีซากเรือตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอไปสำรวจซากเรือหน่อยแล้วกันนะครับทุกคน เผื่อจะเจอสมบัติอะไรบางอย่าง อ่า นี่เลยนะครับ มีเรือ เฮ้ย เจอเสียง เอ้ย เดี๋ยวนะเจออะไรบางอย่าง เฮ้ย ขาอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ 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 คืออะไรเอ่ยทุกคนตรงนี้ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คืออะไรเอ่ย อุ้ย โคตรใหญ่เลย อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ เฮ้ย มาแล้ว นี่คือเจ้า Shin Sonic Sea Eater ครับทุกคน มัน มันมาแล้ว โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลย ใครจัดการลูกน้องฉัน แกใช่ไหมคือผู้ที่สังหารลูกน้องเอลแกนมาชาของฉัน โอ้โห ตัวโคตรใหญ่เลยครับทุกคน เจ้า Shin Sonic Sea Eater ครับทุกคน นี่คือร่างแบบว่าโคตรใหญ่เลยนะครับ อุ้ย เฮ้ย งั้นพี่เจมส์ขอจัดการแล้วกัน ไม่แน่ แฮ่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 ปืนของแกช่างกระจอกจริงๆ นี่ เอ้ย โอ้โห ทุกคนเราจะยิงยังไงวะเนี่ย นี่แน่ เฮ้ย ทุกคนยิงไม่เข้าเลยครับ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ยิงไงเอ่ย ยิงไงก็ไม่เข้าครับทุกคน ยิง เอาอะไรยิงดีวะเนี่ย ลูกซอง ยิง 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 โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย โอ้ย เก็บบัญชาตัวใหญ่เกิน ปืนของเราอยู่ไหน โอเค โอเค อ่า ยิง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  โอ้โห ทุกคนครับ เราไม่มีทางสู้มันได้แน่เลยลูกน้อง โอ้โห ลูกน้องไม่มาช่วยเลยนะครับ อาวุธ อาวุธ อาวุธอยู่ไหนเอ่ย อาวุธของเรา โอ้โห ตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่เจฟลีไม่มีทางสู้นะครับ นี่ยิง ลูกปืนหมดอีกแล้วเหรอ โอเคครับ เอ้ย อะไรวะเนี่ย มันมาแล้ว ฮ่าฮ่า แกคือผู้ที่จัดการร้องฉัน แกต้องชดใช้ด้วยชีวิตของแก ไม่โดนไอ้เจ้า Shin Sonic Sea Eater กิน ช่วยด้วย เออเออเออไม่รอด โอ้โห โคตรโหดเลยเออ